มาทบทวนทศนิยมกันสักหน่อยนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องของ คณิตศาสตร์ ไม่ว่านักเรียนจะเรียนเรื่องเลขยกกำลังพีทาโกรัสสมการแก้สมการต่างๆ จะมีทั้งตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มเนาะแล้วก็ทศนิยม แล้วก็จะมีเศษส่วนด้วยนะครับ ในเบื้องต้นที่คุณครูสอนพีทาโกรัสกับอสมการไปนะครับ ก็อาจจะเป็น เรื่องของใช้โจทย์เป็นจำนวนเต็มเกือบทั้งหมดนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะไปประยุกต์โดยใช้จำนวนที่เป็นทศนิยม แล้วก็มาทบทวนเรื่องทศนิยมกันก่อนว่ามันมีการบวกลบคูณหารกันยังไงนะครับโอเค จุดประสงค์ที่นักเรียนต้องเข้าใจร่วมกันก็คือว่าอันอันแรกนะครับ การบวกกับลบทศนิยม นักเรียนต้องตั้งหลักให้ตรงกันนี่คือหลักการมันมันเลยนะก็คือบวกลบเนี่ยต้องตั้งหลัก นะครับให้ตรงกัน ตั้งหลักตรงกันคุณครูเขียนย่อแค่นี้นะนักเรียนต้องเข้าใจกันโดย โดยเข้าใจ <laughs> อย่างทั่วถึงพร้อมเพรียงกันนะครับ อันแรกไปแล้วอันต่อไปมีการบวกบวกการลบไปแล้วการคูณบ้าง ก่อนคูณ เครื่องหมายคูณเล็กๆตรงนี้การคูณนักเรียนเอาแค่ตัวเลขมาตั้งคูณกันเลยครับแล้วค่อยมานับ จุดทีหลัง นับจุดทีหลังนะครับอันนี้ผ่านปึ้ม แน่นอนมีบวกลบคูณแล้วก็จะมีการหาร ทุกครั้งที่พูดถึงการหารมักจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมา กว่าเพื่อนนิดนึงเสมอนะครับการหารก่อนที่นักเรียนจะหารเนี่ยนะอันนี้ก่อนแล้วนะคูณเนี่ยคือเอาแค่ตัวเลขไปคูณกันเลยแล้วก็นับจุดทีหลังแต่หารก่อนที่จะเริ่มเลยนะก่อนเริ่มเลยนะก่อนเริ่มหารให้เลื่อน จุดนะครับพร้อมกัน เลื่อนจุดพร้อมกัน ไปถึงไหนล่ะไปจนกระทั่ง ตัวหาร ต้องเต็มแอ เต็มนะเต็มไม่ใช่เติมนะครับเต็มไม่แต่คูนะครับ เลื่อนจุดพร้อมกันนะครับตัวหารต้องเต็มอ่าเดี๋ยวเป็นยังไงไปว่ากันในเรื่องของการหารนะครับโอเคมาเลือกหัวข้อแรก นะ หัวข้อที่หนึ่ง การ บวกแล้วก็ลบนะครับทศนิยมเลื่อนมาหน่อย การบวกและลบทศนิยมนะครับหลักการของเราว่าไงนะ หลักการคือตั้งหลักตรงกัน ตั้ง หลัก ตรง กันแบบนี้นะจ๊ะข้อหนึ่งจ้ะตัวอย่างมาเลย สี่จุดห้า จ้ะบวกกับ ศูนย์จุดหกสาม จ้ะ ตั้งหลักให้ตรงกันคำว่าหลักตรงกันในที่นี้นะครับ นักเรียนก็ต้องนับหลักหน่วยนี่ไหมเลขสี่คือหลักหน่วยเลขศูนย์คือหลักหน่วย ห้ากับหกตรงนี้คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ส่วนเลขสามคือทศนิยมตำแหน่งที่สองอ่าตั้งหลักให้ตรงกันตัวอันแรกคือตัวตั้งข้างหลังคือตัวมากระทำคือตัวบวกนี่เป็นการบวกก็เป็นตัวบวก ตัวตั้งคือ สี่จุดห้า ตั้งไว้เลย สี่จุดห้า เขียนเว้นช่องไฟไว้นิดนึง ตัวบวกคือ ศูนย์จุดหกสาม ศูนย์คือหลักหน่วยหลักหน่วยให้ตรงกัน จุดก็ต้องตรงกันนี่ เนี่ยบางคนมีเทคนิคง่ายกว่านั้นก็คือตั้งจุดให้ตรงกันที่ที่เหลือก็ขยับให้ตรงกันใช่ป่ะอ่า หลักหน่วยตรงหลักหน่วยจุดตรงจุดทศนิยมตำแหน่งหนึ่งตรงกับทศนิยมตำแหน่งหนึ่งก็คือเลขหกต่อมาสามเป็นตำแหน่งที่สองก็สามมา แล้วมาบวกกันครับบวกขีดเส้นขั้นด้วยนักเรียนใช้ไม้บรรทัดหยิบไม้บรรทัดมาขีดเส้นขั้นจวดนี่ อ้าว แล้วเลขสามมันตรงกับอะไรอ่ะถ้าไม่มีตัวเลขตรงนี้เติมอะไร เติมเลขศูนย์นะจ๊ะนี่เห็นไหมความสำคัญของตั้งหลักให้ตรงกันห้าเป็นตำแหน่งหนึ่งก็ต้องตรงกับเลขหกเพราะเลขหกเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะครับสามเป็นตำแหน่งที่สองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวตรงก็เติมเลขศูนย์เข้าไปเพราะว่าทศนิยมในในหลักการเขียนทศนิยมสามารถเติมเลขศูนย์ต่อท้ายในส่วนของทศนิยมได้ไม่สิ้นสุดจะเป็น สี่จุดห้า เฉยๆ สี่จุดห้าศูนย์ แบบนี้หรือ สี่จุดห้าศูนย์ศูนย์ สี่จุดห้าศูนย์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  สี่จุดห้าศูนย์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 ก็ได้นะเติมศูนย์ได้ไม่สิ้นสุด ได้เรื่อยๆเลยตามความพอใจของนักเรียนนะครับ บวกกันครับได้สามบวกกันครับได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งทดหนึ่งไหมทดเหมือนกับบวกตามปกติสี่บวกหนึ่งเป็นห้า จุ๊บ ได้ห้า หนึ่ง สามแน่นอนบวกกันอย่างนี้จุดก็ต้องตรงกับจุด นี่ ได้ ห้าจุดหนึ่งสาม จบครับ ตอบ ครูพูดนานไปไหมหนึ่งข้อ เบิ้ลเบอร์ไปเนาะตอบ ห้าจุดหนึ่งสาม ไปต่อที่ข้อสองครับ พรืด สิบสองลบ สามจุดเก้า อ่า ตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งลบกันเลย สิบสองเว้นช่องไฟนิดนึงลบ สามจุดหนึ่งเก้า อ่าสามหลักหน่วยตรงเลขไหนตรงเลขหนึ่งหรือตรงเลขสอง สามหลักหน่วยนะก็ต้องตรงเลขสองครับ ใส่จุดครับ เก้า สามจุดเก้า เก้าคือทศนิยมตำแหน่งหนึ่ง เก้ามันไม่มีตัวที่ตรงกันเลยทำไงดีล่ะ นี่ไงตรงสิบสองแล้วก็ใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ให้มันเป็น สิบสองจุดศูนย์ ไหมฮะสิบสองธรรมดาสามารถเขียนทศนิยมก็เป็น สิบสองจุดศูนย์ แบบนี้นี่เองง่ายๆนะ baby baby ปรื๊ด ลบกันเลยครับเก้าเอ้ยตั้งศูนย์ลบออกเก้าได้ป่ะลบไม่ได้ก็ยืมครับ ยืมจากสองเหลือหนึ่งจากศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง ตัวนี้เป็นหนึ่งลบสามไม่ได้ก็ยืมครับ จากหนึ่งเหลือศูนย์อันนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบออกสองเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดลบออกสาม สิบเอ็ดลบออกสามก็เหลือตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเท่าไหร่เอ่ยตอกติ๊กตอกเก้าครับ จุดจดนี่ เพราะฉะนั้นจุดคำตอบก็ต้องตรงกันนะครับตอบ เก้าจุดหนึ่ง ปรื๊ดอย่างนี้นะครับตอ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 บ เก้าจุดหนึ่ง นี่ จบละการบวกการลบแค่นี้พอการบวกการลบแค่นี้ครับ ไปการคูณบ้าง การคูณ มันไม่พอนะ ทำไงดี อ่ะการคูณตรงนี้เลยกัน หัวข้อที่สองการคูณครับ การคูณนี่หลักของการคูณว่าไงนะนับจุดทีหลังใช่ไหมครับนับจุดทีหลัง นับ จุด ทีหลังยังไงล่ะคุณครูยังไงล่ะคุณครู เจ็ดจุดห้า คูณกับ ศูนย์จุดแปด เจ็ดจุดห้า คูณ ศูนย์จุดแปด อ่ะก็คูณไปสิครับ เอาแค่ตัวเลขเปล่าๆมาคูณกันก่อนก็คือ เจ็ดเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบห้าคูณแปดครับ เจ็ดสิบห้าคูณกับ ศูนย์จุดแปด เอาจุดออกไปเลยนะฮะมันก็เป็นเจ็ดสิบห้าก็คือเจ็ดสิบห้า ศูนย์จุดแปดก็เป็น ศูนย์จุดแปด ก็เติมแค่แปดเฉยๆเพราะศูนย์หน้าเลขแปดก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหม ก็ไม่ต้องเขียนดีกว่า เปลืองนะฮะคูณกันเลยครับแปด ห้า สี่สิบก็ใส่ศูนย์ทด สี่ครูทดนิ้วครูชอบทดนิ้วไม่ชอบทดเขียน แปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบอ๋อจิ้มนิ้วตัวเองไปเลย หกสิบหมดแล้วก็ขีดเส้นคั่นครับปรืดปรืดตอบครับ ตอบตอบ ตอนตอบเราค่อยมาสรุปว่าทศนิยม มีอะไรบ้างนะฮะ คำตอบของเราได้หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ไม่ใช่หกร้อยนะอย่าเพิ่งตอบหกร้อยนะหกศูนย์ศูนย์เฉยๆคราวนี้มาดูตัวตั้งทศนิยมหนึ่งหลัก ตัวคูณอีกหนึ่งหลักรวมกันเป็น สองหลักนะครับทศนิยมสองหลักเราก็นับจากท้ายมาตืดตืด ตืด ได้ หกจุดศูนย์ศูนย์ ครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเลขหกเฉยๆนั่นเองนะครับไปต่อข้อ สองครับ ข้อสองโจทย์ของคุณครูคือ หนึ่งจุด ห้าเจ็ด คูณกับ สี่สิบสามอ่ะ มีทศนิยมแค่ตรงนี้ใช่ป่ะอันนี้ไม่มีทศนิยมไม่เป็นไรครับเอาแค่ตัวเลขเปล่าๆมาก่อนครับ หนึ่ง ห้า เจ็ดคูณสี่สิบสามครับ เอ้ยครูจะเขียนพอไหมเนี่ยพอดิต้องพอนะ ตืด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง สาม ห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง สาม หนึ่งเป็นสามเป็น สี่นี่จ้ะต่อไปเอาหลักสิบมาคูณก่อนคูณเติมอะไรเติมศูนย์ก่อนครับอ่าสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ใส่สองทดสอง สี่ หนึ่งเป็นสี่เป็นห้าเป็นหก ขีดเส้นคั่นครับ เห็นไหมนักเรียนขนาดคุณครูคุณครูยังขีดเส้นคั่นเลยนะแม้แต่การทดคุณครูก็ขีดเส้นคั่นตรงนี้นะครับมันทำให้ทำงานเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ไม่หลงไม่มีทางนะที่นักเรียนจะหลงได้เลยถ้าขีดเส้นคั่นอ่ะโอเคมาบวก หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สี่บวกหกเอ้ยสี่บวกสองเป็นหกเป็นเจ็ด นะครับนี่ก็หกได้หกเจ็ดห้าหนึ่ง เราจะตอบยังไงล่ะครับคุณครูครับ ตอบตอบจะตอบยังไงล่ะครับคุณครูครับเนี่ยก็มานับในโจทย์ทั้งหมดมีทศนิยมกี่หลักมีแค่ข้างหน้าสองหลักใช่ป่ะอันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องนับ อันนี้มีแค่ข้างหน้าสองหลักเพราะฉะนั้นคำตอบก็ทศนิยมสองตำแหน่งครับแล้วก็นับจากข้างท้ายมาหนึ่ง สองนะครับเพราะฉะนั้นจากหก เจ็ด ห้า หนึ่งนับจากข้างท้ายมาหนึ่ง สองก็ใส่จุด นะกลายเป็น หกสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับ หกสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง อีกข้อหนึ่งข้อสาม เออเขียนพอไหมเนี่ย พอ มันนิดเดียวมันแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นคุณครูจะบีบให้มันพอให้ได้ ข้อสามนะครับ เจ็ด คูณ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่ แฮ่ เจ็ดคูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ก็เอาแค่ตัวเลขเปล่าๆมามีตัวเลขอะไรบ้าง ก็มีแค่เลขเจ็ดคูณกับเลขสี่ถูกต้องไหมฮะ สี่คูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปดขีดสั้นปืดปืดตอบตอบเลยเอ้ยทำไมข้อนี้มันสั้นจังวะ ตอบ สองแปด ตอบแค่นี้ไหมไม่ครับนักเรียนก็มานับดูโจทย์บนโจทย์ทั้งหมดมีทศนิยม แค่ตัวหลังนะกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สามตัวใช่ป่ะเราก็มานับคำตอบให้มันได้สามตัวนับจากข้างหลังครับหนึ่ง สองเฮ้ยหมดแล้วทำไงดีอ่ะ อยากให้มันมีทศนิยมเราก็เติมอะไรลงไปเติมศูนย์เข้าไปข้างหน้าครับเรานับแล้วหนึ่ง สองก็เติมเลขศูนย์เข้าไปเออเปลี่ยนสีก่อนเดี๋ยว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  นี่เมื่อกี้จะหยิบสีแดงเดี๋ยวมันจะแบบอืมโดดเด่นเกินไป นับจากข้างหลังหนึ่งหลักสองหลักอีกหลักหนึ่งให้ครบสามก็เติมเลขศูนย์ได้สามหลักแล้วทำไงนะให้เป็นทศนิยมแล้วก็ใส่จุดไว้ตรงนี้นี่ไง จุดศูนย์สองแปดแค่นี้ก็ได้ละได้ไหมตอบแค่นี้ได้ไหมจริงๆแค่นี้ก็ได้แต่ว่า ตอบให้ เข้าใจได้ง่ายนะถูกหลักและเข้าใจได้ง่ายของเราก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะเพราะว่าจุดสองแปดจุดศูนย์สองแปดเฉยๆเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นั่นแหละนะครับเติมศูนย์เข้าไปจบละการคูณนะครับต่อไปเรื่องการหาร อันนี้การคูณจบแล้วนะโอเคต่อไปเรื่องการหาร อ่าหัวข้อที่สามการหาร การหารนี่การหารหลักการของเราว่าไงนะแอบดูก่อนแอบดูก่อนนะแอบดูก่อนนะว่าไงนะว่าไงนะ เลื่อนจุดพร้อมกัน อะไรอีกตัวหารต้องเต็ม เลื่อน จุด พร้อมกัน วงเล็บ ตัวหาร ต้องเต็ม ตัวหารต้องเต็มไหมแต่ครูสิอ่าตัวหารต้องเต็มมาดูว่า แต่ละข้อทำกันยังไง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี่อย่างนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายในการเลื่อนนายมองเห็นตำแหน่งได้ง่ายคุณครูจะแปลงการหารให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเพราะการหารกับเศษส่วนคือสิ่งเดียวกันนะสามารถแปลงร่างหากันได้ดังนั้น คุณครูจะเขียนออกมาเป็น เป็นอะไรล่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ส่วนด้วย ตืด ศูนย์จุดศูนย์ห้า เห็นไหมเขียนให้ตรงกันอย่างนี้มันจะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับโอเคนี่คือแปลงโจทย์เฉยๆยังไม่ได้เข้าสู่หลักการเลยหลักการคือเลื่อนจุดพร้อมกันตัวหารต้องเต็มหมายความว่าให้เลื่อนไปกี่ครั้งก็ได้จนตัวหารตัวหารก็คือตัวข้างหลังตัวนี้ใช่ไหมตัวข้างหลังหรือตัวข้างล่างนะตัวหารคือตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในข้อนี้นะ ตัวหารต้องเต็มตัวหารเลื่อนไปแล้วต้องเป็นจำนวนเต็ม นักเรียนจะเลื่อนไปยังไง จะเลื่อนยังไงดีจ๊ะ ถ้าเลื่อนมาแค่หลักเดียว ถ้าเลื่อนมาอยู่หลังเลขหนึ่งหลักเดียวนะมันก็มาอยู่หลังเลขหนึ่งกับอยู่หลังเลขศูนย์ตรงนี้ใช่ปะ มันก็เป็น หนึ่งจุดสองห้า กับ ศูนย์จุดห้า อ่ะข้างล่างเป็น ศูนย์จุดห้า ยังไม่เต็มต้องเลื่อนข้างล่างมาอีกให้อยู่หลังเลขห้าเอาพูดง่ายๆก็คือเลื่อนตัวข้างล่างให้มาถึง อ่าให้มาอยู่ด้านท้ายเลื่อนให้มาอยู่นี้ปึ๊บมาอยู่ตรงนี้ ถ้าข้างล่างเลื่อนสองหลักแน่นอนข้างบนก็ต้องเลื่อนไปพร้อมกันเห็นไหมเลื่อนจุดพร้อมกันถ้าข้างล่างเลื่อนสองหลักข้างบนก็ต้องเลื่อนสองหลักไปพร้อมกันหนึ่ง สองปึ๊บมันก็มาอยู่หลังเลขสองหน้าเลขห้าแบบนี้ดังนั้นดังนั้น คุณครู ก็จะได้จำนวนที่มาหารกันก็คือ สิบสองจุดห้า ส่วนด้วยห้า อย่างนี้ครับนักเรียนนะ ก็ง่ายของเราแล้วทีนี้คุณครูจะใช้วิธีการหารแบบ ที่ เข้าใจง่ายที่สุดในโลก <laughs> อันสำหรับคุณครูเองอะ ที่สั้นที่สุดนะครับไม่ต้องเปลืองกระดาษเยอะก็คือหารสั้นนั้นก็คือ หนึ่ง สองจุดห้า เอามาตั้งหารสั้นครับเอา สิบสองจุดห้า ไว้ข้างในหารด้วยอ่านักเรียนหยิบมาไม่ทันมาเราขีดจวดเลยครับหนึ่ง สอง สามจวดเอาจวดพอดีอ่าหารด้วยห้า ข้างบนคือตัวตั้งข้างล่างคือตัวหารเพราะฉะนั้นตัวตั้งอยู่ข้างในตัวหารอยู่ข้างนอกหารไปทีละหลักครับหารไปทีละหลักนักเรียนจะได้ไม่งงถ้าเรียนหารเลขเก่งแล้วนักเรียนค่อยไปใช้การข้ามอาหารทีละหลักห้าเท่าไหร่ได้หนึ่ง มีไหมห้า หนึ่งเป็นห้ามันเกินไม่มีก็ใส่ศูนย์ครับห้า ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัดหนึ่งเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นเลขสิบสอง ห้าเท่าไหร่ได้ใกล้สิบสอง ห้า สองเป็นสิบ สิบตัดสิบสองเหลือเศษ สองกลายเป็นเลขยี่สิบห้า ห้าเท่าไหร่ดีห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าตัดกันปุ๊บหมดพอดีสังเกตว่าทุกครั้งที่คุณครูเขียนคุณครูจะเขียนให้มันตรงหลัก นะครับตรงกับหลักที่เราพิจารณาอยู่นะครับโอเคตรงนี้โจทย์คือ สิบสองจุดห้า จุดอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคำตอบต้องอยู่ตรงกันถ้าเราเขียนให้ ตรงหลักตัวเลขให้ตรงหลักเนี่ยจุดก็จะตรงกันและคำตอบของเราก็จะไม่มีทางคลาดเคลื่อนได้อย่างแน่นอน ตอบจ้ะ ศูนย์เอ้ยไม่ต้องศูนย์ ศูนย์จุดสองห้าเฉยๆใช่ปะก็ตอบสองจุด โอ้เมื่อกี้ผู้ผิด ศูนย์ สองจุดห้า คำตอบของเราก็เป็น สองจุดห้า เฉยๆศูนย์อยู่หน้าสุดไม่ต้องเขียนนะครับจบละหนึ่งข้อต่อไปข้อสอง ข้อสองของคุณครูโจทย์คือ สี่หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า โจทย์คือตรงนี้เอามาแปลงให้เป็นเศษส่วนก่อนนักเรียน สี่ ส่วนด้วยเขียนหลักให้ตรงกันเห็นไหมสี่คือหลักหน่วยเพราะฉะนั้นหลักหน่วยคือศูนย์ตรงนี้ครับใส่จุดแล้วก็ศูนย์ สอง ห้า คราวนี้หลักการของเราว่าไงนะ เลื่อนจุดพร้อมกันตัวหารต้องเต็มเลื่อนไปพร้อมกันจนตัวหารเต็มคุณครูบอกเทคนิคแล้วว่าในเมื่อตัวหารคือตัวข้างล่างเราก็เลื่อนไปหาตัวสุดหาตัวท้ายสุดตัวอ่าอ่าอ่า เลื่อนจุดให้ไปอยู่ท้ายสุดคืออยู่หลังเลขห้าใช่ไหมเลื่อนไปกี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สามเลื่อนไปสามตำแหน่งเลื่อนไปสามหลัก สี่ละอ้าวตายแล้วตายแล้วตายแล้วสี่มันไม่มีจุดนะทำไงดีจำนวนเต็มทุกจำนวนเราสามารถเติมจุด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 ทศนิยมได้ จำนวนเต็มทุกจำนวนเราสามารถเติมจุดทศนิยมได้โดยนี่ไงสี่เฉยๆก็คือสี่จุดอะไรเอ่ย สี่จุดศูนย์ อย่างเดียวก็ได้ ศูนย์อีกตัวหนึ่งได้ไหมได้ศูนย์อีกตัวหนึ่งได้ไหมได้อีกตัวหนึ่งได้ไหมได้แต่คุณครูต้องการแค่นี้ เพราะหลักของครูมีถึงเท่านี้ก็พอครูก็ใช้แค่สามตัวก็เป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อย่างนี้นะจ๊ะโอเคเมื่อกี้ข้างล่างเราเลื่อนจุดลงไปสามหลักใช่ป่ะเพราะฉะนั้นข้างบนก็ต้องเลื่อนไปสามหลักเหมือนกันก็เลื่อนปรื๊ดมาอยู่ตรงนี้ดังนั้น เลขของเราก็จะกลายเป็น สี่พัน หารด้วยเลขอะไรจ๊ะ ข้างล่างนี้เราเลื่อนมาสามหลักมาอยู่หลังเลขห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้ากลายเป็นเลขยี่สิบห้าเฉยๆครับ ได้ละ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะมาตั้งหารได้เลยนะครับ คุณครูก็จะมาตั้งหารโอ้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  หารสั้นนะครับ เอาสี่พันไว้ข้างในคุณครูก็จะเว้นวรรคไว้นิดนึงนะครับ หารด้วย ยี่สิบห้าไว้ข้างนอกครับ คุณครูเว้นวรรคไว้ทำไมครับเพื่อแบบเวลามีตัวเศษอะไรเงี้ยครูเขียนห่างเฉยๆโอเคยี่สิบห้าไปหาที่หลักยี่สิบห้าเท่าไหร่ได้สี่มีเปล่า ไม่มีใส่ศูนย์ครับยี่สิบห้า ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัดสี่เหลือเศษสี่กลายเป็น สี่สิบ ยี่สิบห้าเท่าไหร่ใกล้สี่สิบที่สุดยี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สองก็เป็นห้าสิบมันเกินก็ยี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไปตัดสี่สิบครับเหลือเศษตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเท่าไหร่เอ่ย เหลือเศษสิบห้าครับ เหลือเศษสิบห้ามาต่อกับศูนย์กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้าเท่าไหร่ได้ใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าไหร่เอ่ย ไปแอบทดก็ได้นะไปแอบทดนะครับแต่คุณครูมีเทคนิคของคุณครูคือยี่สิบห้าเนี่ยถ้าสี่ครั้งมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า สี่ครั้งเป็นหนึ่งร้อยและยี่สิบห้าอีกสองครั้งมันจะกลายเป็นห้าสิบดังนั้นรวมแล้วมันก็เป็น ยี่สิบห้า หกครั้งนะครับยี่สิบห้าอยู่หกครั้งมันได้ร้อยห้าสิบพอดี ใส่เลขหกให้ตรงกับเลขศูนย์ไหมเขียนให้ตรงหลัก ยี่สิบห้าคูณหกเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตัดหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยพอดีเลย เหลืออีกหลักหนึ่งนักเรียนยังไม่เสร็จยี่สิบห้าเท่าไหร่ได้ศูนย์ก็ยี่สิบห้าศูนย์ได้ศูนย์นะครับหมดละ ขีดเส้นกั้นครับกรืดกรืด ตอบ ตอ r ตอบ ตอบตัวนี้เลยครับศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบ จบข้อสองนะครับในเรื่องของการหารมันจะมีกรณีพิเศษมากหน่อยดังนั้นคุณครูจะให้ตัวอย่างเพิ่มอีกสักนิดนึง เพิ่มอีกสักนิดนึง โอชโอช มาจ้ะ มาจ้ะนักเรียนพร้อมได้ยังจ้าคุณครูพร้อมแล้ว ข้อสาม ยี่สิบแปดจุดสี่ หารด้วยเลขอะไรดีนะเลขแปดก็แล้วกัน นะครับเอามาเขียนในรูปของเศษส่วนก็คือ ยี่สิบแปดจุดสี่ ส่วนด้วยเลขแปด หลักการเราว่าไงนะ เลื่อนจุดพร้อมกันจนตัวหารต้องเต็ม ตัวหารคือเลขแปดอ้าวตัวหารของเราเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วนะครับตัวหารของเราเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องเลื่อนจุดเพราะว่า จำนวนตัวหารของเราเป็นจำนวนเต็มแปดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเลื่อนจุด โจทย์ของเราตัวตั้งคือ ยี่สิบแปดจุดสี่ ยี่สิบแปดจุดสี่ อย่างนี้นักเรียนเขียนลงไป เน้นมันเข้าไป เน้นมาตรงนี้เข้าไปครับขีดเส้นกั้น หารด้วยครับหารแปดครับหารไปทีละหลักครับ แปดเท่าไหร่ได้สองครับมีไหม ไม่มีครับแปด หนึ่งเป็นแปดมันเกินแล้วก็ใส่ศูนย์ครับแปด ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัดสองเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสองครับกลายเป็นเลขอะไรครับยี่สิบแปดครับ แปดเท่าไหร่ได้ยี่สิบแปดครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ตัดยี่สิบแปดเหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษสี่สิครับ เห็นไหมแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไปตัดออกจากยี่สิบแปดก็เหลือเศษสี่เอาสี่มาต่อกับสี่ตรงนี้ก็มันก็ไปสี่สิบสี่ถูกไหมแปดเท่าไหร่ได้ใกล้สี่สิบสี่ ก็แปดเท่าไหร่เอ่ยแปด ห้าเป็นสี่สิบ นะครับแปด ห้า สี่สิบ สี่สิบตัดสี่สิบสี่เหลือเศษสี่ยังเหลือเศษอยู่แต่ว่าไม่มีตัวเลขแล้วทำไง นะอย่าลืมว่าในเรื่องของทศนิยมเราสามารถต่อเลขศูนย์เข้าไปตรงท้ายได้แบบไม่สิ้นสุดดังนั้นคุณครูเติมเลขศูนย์เข้าไปอีกนิดก่อน มันจะกลายเป็นเลขสี่สิบแล้วก็มาหารต่อแปดเท่าไหร่ได้ใกล้สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบพอดีก็เติมห้า สี่สิบพอดีตัดออกนะฮะอ่ะจุดโจทย์อยู่นี่เพราะฉะนั้นจุดตรงตรงกันคือ ใส่ตรงนี้ แล้วขีดเส้นคั่นเป็นคำตอบ ขีดสองเส้นแสดงถึงการสิ้นสุดกระบวนการของเราแล้วนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบตอ r บตอบ สามจุดห้าห้า อย่างนี้นะครับ ข้อสี่เลยครับ สี่สิบห้าหารด้วยสิบสอง สี่สิบห้าหารด้วยสิบสอง เรามาเขียนเป็น เศษส่วนสิครับเราก็ได้เป็นสี่สิบห้าส่วนด้วยสิบสองถูกต้องไหมครับถูกครับคุณครูแม่เก่งมากนักเรียน เอามาตั้งหาร หารชั่นเอามาตั้งหารชั่นของเราก็คือเอาสี่สิบห้าเนี่ยไว้ข้างในนะจ๊ะแล้วก็หารด้วยสิบสองไว้ข้างนอกนะจ๊ะ อย่างนี้นะจ๊ะ หารไปทีละหลักอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ สิบสองเท่าไหร่ได้สี่จ้ะไม่มีจ้ะศูนย์จ้ะ สิบสอง ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัดสี่แล้วก็เหลือเศษสี่เป็นสี่สิบห้าจ้ะสิบสองเท่าไหร่ได้ใกล้สี่สิบห้าและน้อยกว่า สิบสอง สี่เป็น สี่สิบแปดเป็นเกินสิบสอง สาม เป็นสามสิบหก สามสิบหกตัดสี่สิบห้าจ้ะ สามสิบหกตัดสี่สิบห้า เหลือเศษเท่าไหร่กะเหลือเศษเท่าไหร่กะ เหลือเศษเท่าไหร่จ๊ะ สามสิบหกลบสี่สิบห้าไปทดอ่ะไปทดไปทด <laughs> นับในใจก็ได้อ่ะเศษเก้านะครับ ตัดปุ๊บเหลือเศษเก้าอ้าว คุณครู แล้วมันมีตัวต่อแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ นักเรียนจำนวนเต็มทุกจำนวนหรือแม้แต่ทศนิยมอะไรก็ตามแต่ถ้าเราอยากเติมศูนย์เข้าไปใน part ในส่วนที่เป็นทศนิยมใช่ปะ สี่สิบห้าเฉยๆก็คือสี่สิบห้าจุดอะไร สี่สิบห้าจุดศูนย์ ก็ได้ศูนย์อีกตัวนึงได้ไหมได้นะครับเอาศูนย์กี่ตัวก็ได้นะครับคุณครูจะเติมไปทีละตัวตามที่คุณครูจำเป็นจะต้องใช้นะครับ โอเคคุณครูเติมเข้าไปแล้วแล้วยังไงต่อ สิบสองเท่าไหร่ได้อืมอืมอะไรเนี่ย สิบสองเท่าไหร่ได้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  ได้เก้าสิบสิอ่ะสิบสองเท่าไหร่ใกล้เก้าสิบ สิบสอง เจ็ดเป็นแปดสิบสี่เห็นไหมนักเรียนคุณครูท่องแม่สูตรคูณ คล่องแล้วนักเรียนไปท่องสูตรคูณให้คล่องจะได้คิดเลขตามคุณครูได้ทัน บางคนบอกว่าหนูยังท่องแม่เจ็ดไม่ได้เลยค่ะอุ้มกลับไปท่องแม่สูตรคูณกลับมาเดี๋ยวนี้อืม อ่ะสิบสอง เจ็ดเป็นแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ตัดเก้าสิบได้เท่าไหร่จ๊ะ เหลือหกไงใช่ป่ะเหลือเศษหกปุ๊บอย่างนี้ก็เติมอะไรอีกเติมศูนย์เข้าไปอีกหนึ่งตัวปุ๊บนี่กลายเป็นหกฉิบแล้ว ฉิบสองเท่าไหร่ได้หกฉิบจ้ะ ฉิบสองห้าเป็นหกฉิบเราก็เติมห้าสิบสองห้าเป็นหกฉิบจึ๊บหมดพอดีอ่าเราเติมจุดตรงไหนล่ะครับคุณครูก็ย้อนมาดูโจทย์สี่โจทย์คือ สี่สิบห้าจุดศูนย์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  สี่สิบห้าจุดอยู่นี้เพราะจุดก็อยู่ตรงกันนะครับข้อนี้ตอบ สามจุดเจ็ดห้า ปึ๊บตอบตอบตอบ สามจุดเจ็ดห้า นะครับโอเค โอ้โหยี่สิบสี่นาทีแล้วไม่เป็นไรนักเรียนนักเรียนต้องสู้ๆในการ ทบทวนนะครับเพราะอันนี้รวมบวกลบคูณหารไว้ใน คลิปเดียวกันมันก็เลยนานหน่อยนะมันก็เลยนานสักนิดนึงนะจ๊ะโอเคเราต้องทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนต้องทำแบบฝึกหัดคุณครูขอเขียนแบบฝึกหัดแป๊บนึง มาแล้วครับแบบฝึกหัดของคุณครูครับ ข้อหนึ่งเป็นการบวกกับการลบนะครับทั้งหมดสี่ข้อ อ่ะตามนี้นักเรียนกดหยุดแล้วก็จดโจทย์ลงไปนะครับ ข้อสอง จงหาผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องการคูณ อ่าเกี่ยวกับเรื่องการคูณก็มีอยู่สี่ข้อนะครับนักเรียนกดหยุด แล้วก็จดจดลงไปครับ และปิดท้ายด้วยข้อสามใหญ่นะครับการหารนะครับจงหาผลลัพธ์โจทย์เกี่ยวกับการหารนะครับ มีทั้งหมดห้าข้อนะนักเรียนเห็นมดไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมดมันวิ่งไต่ตามไปเมื่อกี้เห็นไหมเอาไปแล้ว <laughs> มาใจดูมดโอเค แบบฝึกหัดในคลิปนี้นะครับคุณครู จะยังไม่เฉลยอ่าจะเฉลยทีหลังให้นักเรียนไปลองทำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครู ทำเฉลยเสร็จแล้วจะมาแนบคลิปไว้ให้นะครับ ว่า นักเรียนจะทำถูกไหมนักเรียนค่อยไปตรวจอีกทีวันหลังนะแต่อย่าลืมว่านักเรียนทำโจทย์อันนี้เสร็จปุ๊บก็ทำโจทย์พวกนี้นะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจก่อนนะคุณครูตรวจเสร็จแล้วถึงจะทำคลิปเฉลยมาทีหลังนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาตามว่า กลับมาตามในคลิปนี้แหละเดี๋ยวคุณครูจะใส่ลิงก์ คลิปเฉลยแบบฝึกหัดนี้นะครับไว้ในคำอธิบายนะครับหรือดูในอาจจะวางไว้ในคอมเมนต์ด้วย นะครับโอเคยี่สิบห้านาทีแล้วยี่สิบหกนาทีละ เจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะยังมีการทบทวนเรื่องเศษส่วนต่างๆเอออีกมากมายบ๊ายบายจ้ะสวัสดี ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ